จ้างมา ไปจักมื้อ?
ไปสองมื้อ
ไกลบ่จากนี่ไป?
ก็ไปอยู่ ผู้รู้จักกับอัน
ย่างไปบ่ คือขี่รถเขามา
ขี่รถ
เขามาเอาบ่?
ขี่รถอันมอเตอร์ไซค์แหละไป
ไปกับไผ?
ไปมันน่ะหลายคนอยู่เด้ น้องสาว
มาพ้อกันอยู่หมู่บ้านสายบุญอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ภายในและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เวลาดนเติบบ่ได้มาเยี่ยมยามทางเฮือนป้านาง มื้อนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามทางเฮือนป้านางก่อน เพราะว่ามื้อวานนี้ซื้อเครื่องปลูก รวมหมากแตงหมากถั่ว มาให้ลาว ฝากมานำสาวหล้า มื้อวานนี้ทางมันเมือกแฮง พอดีสาวหล้าพ้อลาวอยู่ทางเฮือนน้องเมย์ ก็เลยฝากมาให้ป้านางเลย มื้อนี้ก็เลยแวะมาเล่นนำทางป้านางก่อน เพิ่นปลูกแล้วบ่จั่งใดพี่น้องเอ้ย ว้าตะ เวลาดนแล้วแหละที่บ่ได้เข้ามา จั่งใดก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเล่นนำ หรือว่าไปอัปเดตทางเฮือนป้านาง แล้วก็เครื่องปลูกของฝังป้านางเนาะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชม ก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณไปทางแม่แล้วก็เอื้อยเนาะ ที่มอบงานนี้ให้ทางเฮือนป้านางจนสำเร็จ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ แล้วก็ขอบคุณไปทาง FC ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณา พาพี่น้องเข้าไปทางเฮือนป้านางนำกันบาดนี้ ว้าเตอ เปิดมานี่คืออึมทึมแท้ เนาะ บัดนี้เครื่องปลูกของฝัง โอ้โทโท นี่พี่น้อง ป้านางเรา โอ้ โหระพา โอ้โท นี่เห็นบ่ เครื่องปลูกเราก็เป็นตาเบิ่งตากินได้ บ่ได้มาแต่ดนแล้วนี่ โอ้ ขี้ดินแล้วนี่ คักเด้นี่ ปลูกนี่ โอ้โต โอ้ย ได้หน่อไม้ไปแกงแล้วบาดนี้ ว่าสิเอาหน่อไม้ไปแกงแล้วบัดนี้สองหน่อ โอ้ คือละตัดออก เฮ็ดสิสั่งเด้ป้า สบายดีเด้อ
สบายดี
ยังซักผ้าห่ม
แม่น จักสิแห้งบ่แห้งอยู่ จักหน่อยก็ลางเทื่อเพิ่นมาอีกก็บ่จักแหละ
ตากสิหันนั่นตานางมันสิบ่หดลงบ่ปะ เจ้าคือเฮ็ดไก่แท้จักพื้น
หกโต
พื้นเดียวบ่ นี่เด้ ตัวนี้เจ้าก็มาเซิงหัวเสานี่ปะ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่ นี่ เออ นี่มันลงมามันก็คาหัวเสาเด้ แม่น มันสะเด็ดน้ำเลย
ยังหน่อยอยู่
มันสะเด็ดก่อน มาขึ้นไม้เจ้าสิหักฮะ พาเด้อ เครื่องปลูกเราไม่ยังอะนะ เฮ็ดเป็นกอนะ
คือนี่เด้
บ่ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ป้า เรียบร้อย อยู่ดีมีแฮงบ่ บ่ได้พ้อกันแต่ดนเลย
ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่
แล้วเฮ็ดเอาเปาะขึ้นได้แก้ม คือเฮ็ดอุ้ยตุ้ยอยู่อะนะ ใช้เครื่องปลูกของฝังเพิ่นปลูกและซื้อมาวานนี่
ยังเด้
บ่ เออ โห โอ้ หน่อไม้แล้วคือออกคู่กอแท้ ไปๆ ย่างเลาะเล่น บ่ทันได้ปลูก
โดย ว่าสิขุดคุ้มไว้อยู่
ถ้าสะดวกก็จังปลูก
ว่า
โอ้ หน่อไม้
ว่าเสียแห้งบ่ได้ ขัวหญ้าบ่ได้ก็บ่พอเสียนั่นค่ะ
อ้อ ออกบ่กอนี่หน่อไม้ บ่เห็นตัวนี้
แกงดุโพดนะ
โอ้
เออ พากันซุ่มดุ
ซุ่มดุ
เด้อ ก็ออกอยู่ค่ะ
เพราะอันนี้หว่านผักบ่นี่
ว่าสิเหน็บผักบัวสะบุญ
จะบ่ได้จูดบ่ขี้แกม
เอ้า จูดบ่ได้ อันดังไฟบ่ได้ก็อันนั้นอยู่
ดังบ่ได้ฝนตก
แม่น ก็เลยสะให้เพิ่นแห้งอีก
ในผักหอม แต่เฮาแบ่งให้ท่านได้หว่านเลยบ่
ฮะ
อันเฮาหว่านตะกี้น่ะ มายังปลูก มายังอันนี้
กล้าไว้
กล้าเฮ็ดหยังอะนะ
ฮะ ให้เพิ่นนั่น พอให้เพิ่นกระดอแล้วมันสิเอามาเหน็บนาน
โอ้ คือ
แค่แนวเฮาเหน็บนะหันบัดย่านนั่นพ้นลิ้นโพดหั้นนะ แล้วก็เลยว่า เอาเข้าห่ม
บัดก้นน่ะมันสิบ่เหลืองบ่ซะ
กะมันก็ให้มันปงฮากปงหน่อ เขาก็มาเหน็บเลย
โอ้ ว่ะ พวกมันนี่ก็จูดแล้วแหละ
แม่น
ต้อมๆ
แห้ง มันเป็นแห้งแต่ทั้งเทิงแน่สะบุญน้ำสิจูดกะฮะ หั่นน่ะ
เออ เจ้าใส่นาโพด
ฮะ
ว่าสิจูดบ่
แม่น เขาว่าเขาสิจูดใส่นาน เขาว่ามื้อแหะมื้อนี้อันนั้นไคแน่ ข่อยสะเด้มื้อเช้านี่กะ ให้มันมั่งแล้วก็ข่อยสิเผาเด้ เออ มันบ่ไหม้แม่
บ่ไหม้แล้วหน้าฝน มีแต่หว่านแหละเอาปกแล้วแหละ เฮาหว่านในมันใส่แล้วเฮาปกทั้งเทิงมัน เป็นได้กบน้อยเฮาใหญ่แล้วบ่ นี่ปลาดุกบ่
บ่ ปลาเอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว
ให้เซาแลมเอาออกแล้ว มันพออันนั้นก็เอาออก
กบใช้ แอ๊บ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 
เจ๊เพิ่นกินอิ่มเลยได้เกลือเต็มเช้านี่ สะบุญ
หนีไปเลย ไหน ว้า เจ้าหู
แต่ละแผ่น เพิ่นเข้าไปหลีอยู่นี่ละ
ดนปานใดอันเปลี่ยนน้ำนี่ป้า
ฮะ อันมันบ่ได้เหม็นเด้ หา อันบ่ถืกกินดอก แต่ว่าเฮาก็เติมน้ำไปเรื่อยๆ
โอ้
เด้นี่ก็หน่อบ่อนอันนี้นี่ สาวบุญ รับทราบอยู่หน่อไม้
บ่หน่อไม้ฮะ จักหน่อ
สามหน่อ
โอ้ พอแกงแล้วนี่ บ่ได้มาลอยกัน โอ้โห หน่อไม้เรา ให้มันเกิดแน่นี่ โอ้ สามอัน
นั่นเด้
ก็นี่บ่ทันออก อันนี้หมากถั่วยังจะปลูก
หมากถั่วพุ่ม
ถั่วพุ่มแล้วเจ้าสั่ง เจ้ากินเซ็งกันเด้อ แต่ว่าขี้คร้านซักข้าง หมากถั่วพุ่มนะ นั่นอยู่กินแล้วหยาบ
หยาบอะ
จะลองเด้อ อันเฮาซื้อมาให้เจ้า เจ้าบ่อยากปลูกเบิด เจ้าก็
สิปลูก
ลองเบิ่ง เจ้าก็
ไม้เขาก็ตัดมาแล้วเฮ็ด
นั่นแหละ เฮ็ดข้างมัน อันนี้บ่ได้เฮ็ดข้าง แต่ว่ามัน
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากแตงขี้ไก่อะ
เออ เฮาก็ซื้อให้เจ้าคือกัน มีอยู่ นั่นน่ะ แตงขี้ไก่ คือเจ้าขุดขุมเอา
หมากแตงน้อย หมากแตงกวา
อันนี้แม่เห็ดปวก
ไม่ใช่
อันนี้
โอ้ มันบ่แม่น เห็ดตายเบื่อเลย
เห็ดหยังจานี่
กินก็อยากสักงักเนาะ
ว่า
เออ มันบ่แม่น
เหลือแต่ซื้อแล้วติ เออ เพิ่นบ่ได้ขุดคู เพิ่นปลูกไปสิเอา
แม่น ปลูกเอาไปสิ
โอ้ พี่ก็สับลาบละ หน่อไม้แล้ว คันบ่ตายแฮงยังหลายกอ
เพราะว่ามันเนาะป้าเนาะ นั่น อันนั้นแหละ มันขึ้นจักหน่อยแล้วค่อยสิเอาฝุ่นมาใส่แล้วเฮ็ดปูนๆ นะ
จับฮองพื้นบ่ เขาเจ้าปลูกจะฮองพื้นเด้อ อันปุ๋ยเฮามาให้เจ้า
โดย
เจ้าใส่ปุ๋ยแล้วบ่นี่
บ่ บ่ทัน
เจ้าเอาปุ๋ยเฮาซื้อมาหยิบใส่หยิบใส่ก็ได้นี่ มันสิงาม โอ้ โหระพาเรา
เด็ดมื้อวานนี่เด้
บ่ เด็ดกินกับหยังนะ
ฮะ โอ้ย หลานสาวเพิ่นมามื้อวานนี่ เพิ่นเอาไปกินกับอันตำกับปุ้น
อ๋อ
เอาว่าเด็ดโลด เด็ดให้มันแตกเขาว่า
เฮาสั่งอันหนึ่ง คันว่าบ้องน้อยมันได้มาพ้อแล้วก็เฮ็ดเหี่ยวใส่แล้วก็หมาดเบิด
งามๆ ได้เป็นอุ้มพุ่มอยู่ เพิ่นเด็ด เขาว่าเด็ดโลด เด็ดให้มันแตกเขา
เจ้าต้องหมั่นเบิ่งป้า มันสิมีอันนี้เด้ มันสิมีบ้งน้อยๆ อัน มันสิกระเด็น มันเต้นกระดักกระดัก คือนำผักอีตู่ โอ้ เจ้าเห็นบ่ น้อยๆ
บ้งกระดึบน้อยฮะ
แม่น อันนั้นแหละมันเหี่ยวใส่เทื่อตัวหนึ่งมันก็มาเหี่ยวใส่เจ้านั่นโลดก็ได้นะ เจ้าเห็นแล้วเจ้าบีบมันแล้วก็ มันสิหนีมันนั่นเลย เจ้าเบิ่งสังเกตกกผักอีตู่นะ
เออ
คันว่าอันใบมันเหี่ยนมันหยังนะ แม่นโลด คือแบบนี้แหละนี่ เจ้าเบิ่งโลดนี่ มีเด้นี่
ว่านี่เสียหญ้าในนี่ละ
โอ้ กินของกินหลายผู้ ผักดอกไม้เราก็กำลังงาม
แถวนั้นก็ผักบัวอิหยังปลูกไว้
นี่กกผักสะไลแล้วใกล้สิได้ใส่แกงเห็ดปวกเด้อเด้นี่
<laughs> เอาในสุกมันนำเสาอันนั้น
ได้ตกกกเดียวนี่แหละ มีอีกว่าหมากสุกมันเนาะ เมื่อบ้านอยู่นะ อันนี้ก็ต้นแป้งนัวแล้ว ຕົ້ນຫຍັງປ້ານີ້?
ຫື?
ເໝືອນຕົ້ນໂພບໍ່? ບໍ່ໃຫ້ມັນເກີດຢູ່ເດີ່ນເດີ ຕົ້ນໂພ.
ຕົ້ນໂພຕິ.
ນະ ນີ້ຫາໂລກໂລກໂພ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ມັນນັ້ນຂຶ້ນຢູ່ເຮືອນຄົນນະ. ແມ່ນແລ້ວຕົ້ນໂພອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຕົ້ນໂພ.
ແມ່ນບໍ່? ນີ້ ອັນນີ້ກະ
ແມ່ນ.
ເພິ່ນໃຫ້ເກີດຢູ່ເຮືອນຄົນນະ ບໍ່ແມ່ນວັດ.
ມັນມານຳມັນ ນົກອັນນັ້ນນະ ນົກກິນໝາກມັນ.
ເອົ້າ ແມ່ນຊະບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົ້າ
ນົກກິນໝາກມັນ ມັນຂີ້ໃນໃສ ມັນອອກໃນຫັ້ນເດ້ສາວບຸນ.
ໂອ້ ຫອມຜັກຕູເດ້. ນີ້ນະ ປ້າ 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 ເຈົ້າມາເບິ່ງໂລດ ນີ້ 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 ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່ນີ້? ນີ້ ເຈົ້າມາເບິ່ງໂລດ ນີ້ ຂຽວໆ ຫາແມ່ ຄັນເຈົ້າອັນນັ້ນ ຂຽວໆ ນ້ອຍໆ ຫາ ອັນນີ້ແຫຼະມັນຍ່ຽວຫົວ ມັນຊິເປັນໂລດ.
ບໍ່ ມັນຫ້ຳຢູ່ເດ້.
ນີ້ເຈົ້າເບິ່ງທາງນີ້ ນີ້ເຈົ້າເບິ່ງດີໆ ມັນໂຕດຽວ ມັນຊິເຕັ້ນໄປຫັ້ນເຕັ້ນໄປນີ້ ນີ້ບໍ່ ນີ້ບໍ່ ນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່? ນີ້ປ້າ ຢູ່ໝ່ອງນີ້ ເຈົ້າເບິ່ງໂລດ ແນ່ໆ ເຫັນບໍ່? ຫັ້ນໆ ອັນນັ້ນແຫຼະໂຕການເຈົ້າຫາບີບ ນີ້ ນີ້ບ່ອນນີ້ກັນ ນີ້ ເຫັນບໍ່? ມັນເຕັ້ນໄປໄດ້ກີ້ນີ້.
ເຕັ້ນລົງເຫງົາເລີຍ.
ສຸດທ້າຍກໍເບິດໄດ້ນີ້ ອັນນີ້ຈະຫາໂລດປ້າ ອັນນີ້ແຫຼະມັນເຮັດໃຫ້ຜັກຕູມັນນັ້ນນະ
ເນາະ.
ບາງເທື່ອໂຕດຽວມັນກໍຊິເຕັ້ນໄປທົ່ວທີບ. ນີ້ຜັກບົວແຕ່ເຮົາຊື້ມາໃສ່ແກງໄກ່ກີ້ເພິ່ນບໍ່ຈັກ.
ແມ່ນ ແຕ່
ເຮັດເລີຍ
ແຕ່ອັນມາເຮັດກິນໃຫ້ຊ່າງແຕ່ພຸ້ນລະ. ກິນຫຼາຍເຫງົາເລີຍເດ້ ລົກໄປກິນນະ.
ລົກມັນຫຍັງ? ຊ່ອຍກິນແລ້ວ ເປັນລົກມັນກໍເບິດແລ້ວ.
ຜູ້ເພິ່ນບໍ່ທັນໃຈເພິ່ນກໍດຶງໄປເລີຍ.
ຊ່ອຍເອົາແລ້ວ ໄວ້ໃຫ້ມັນແຜ່. ວ່າເຈົ້າເຫັນຢູ່ບໍ່ເບ້ຍໝາກພິກນະຮະ? ຫາ ແມ່ນ ໂຄນເຫງົາມັນໂລດຫະ ເຫັນບໍ່?
ໂດຍ.
ນີ້ເດ້ຕົ້ນນີ້ກະປ້າ ຕົ້ນໂພນະ ເຫັນບໍ່?
ສະເພາະເນາະ.
ໂອ້ ຫອມເດ້ ຫອມຜັກຕູ້ເດ້.
ແກງເຫັດເດ້ເນາະ.
ແກງເຫັດປວກເດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນນີ້ແຫຼະ.
ເດ້ ເດ້ ສາລາຢູ່ເຮືອນບໍ່ ສາລາ?
ຢູ່ຢູ່ປະ?
ໂອ້ ພີ້ ກໍນີ້ກະ
ດຽວແມ່ເຖົ້າກໍມາຫຼິ້ນນຳ.
ແມ່ເຖົ້າເຈົ້າບໍ່? ບໍ່
ຮະ?
ແມ່ເຖົ້າບໍ່? ສະບາຍດີເດີຕູ້.
ແມ່ເຖົ້ານ້ອງຄູນ.
ຄູນໃສ?
ຄູນໄປກັບອັນນ້ອງດວງດູໆຫັ້ນເດ້.
ເອີ ແລ້ວມາຫຼິ້ນນຳເຈົ້າ.
<laughs> ມື້ນັ້ນລາວເປັນຮອດສານມື້ໃດ ຈັກສານເຮັດຫຍັງອັນນີ້ຫະ?
ໂອ້ ສານຫຍັງອັນນີ້ແມ່ເຖົ້າ? ຮະ? ເຈົ້າເຮັດຫຍັງອັນນີ້?
ແຍງຂັງໄກ່ຍາມ
ໂອ້ ດຸແທ້. ໂອ້ ສານເປັນເນາະ.
ຜາຍເສັ້ນບັກໃຫຍ່ຫາວ່າຊີ້ແຫຼະ ໄກ່ມັນກໍຢູ່ຢູ່ດອກ.
ເບິດບໍ່ປາແດກປາໂດະແລ້ວນີ້? ເບິດບໍ່ປາແດກ?
ມື້ວານນີ້ຊື້ມາຢູ່ ເພີ່ມຢູ່ ເອົາຂຶ້ນໄວ້ເທິງເຮືອນ.
ເອີ ຂຶ້ນເທິງແລ້ວ. ເປັນໄດ້ຄືວ່າຂຶ້ນໄດ້ເທິງເຮືອນ. ໄວ້ນີ້ມັນເປັນໄດ້
<laughs> ເອົາແລ້ວຂຶ້ນເທິງເຮືອນ.
ເອີ ຂຶ້ນເທິງເຮືອນໄວ້ເທິງພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າສານໄດ້ຍັງຈັກສອບປະ?
ກະຍັງສອງສອບເຄິ່ງ.
ລູກຊາຍມາຢູ່ບໍ່? ເອົາມານັ່ງເລ່ນລົມກັນ. ລູກຊາຍມາຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ມາຢູ່ມື້ນັ້ນກະ.
ມາຢູ່ຕິ?
ມາຈອບເບິ່ງຢູ່.
ມາຈອບເບິ່ງແມ່. ຄືມືດແທ້ ນັ່ງທາງໜ້າ. ບໍ່ໄດ້ມາຫຼິ້ນນຳປ້ານາງແຕ່ດົນແລ້ວ ເຮົາກໍໄດ້ ກໍເລີຍແວະມາ.
ໂດຍ.
ແມ່ເພິ່ນວ່າຊື້ອັນໃນໝາກຖົ່ວຫຍັງໄປໃຫ້ປ້ານາງແດ່ເດີ ລາວວ່າ.
ປ້າຊິປູກກໍຊິປູກແຖວນີ້ແຫຼະ.
ປູກໄວ້.
ໂດຍ.
ປູກໄວ້ໄດ້ກິນ ບາດເປັນໝາກຊິມາກິນນຳດອກ.
ນະ ເປັນໝາກກໍເອີ້ນສາວບຸນຫັ້ນແຫຼະມາກິນເນາະ ກິນຊ່ອຍ.
<laughs> ປູກ ເຮົາປູກ ເຈົ້າກະບໍ່ປູກເບິດ ບາດມັນເບິດປານກໍໄວ້ປູກອີກນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ບາດເດືອນ 11 ແລ້ວກໍປູກອີກ. ໃນໝາກແຕງກໍມີສີ່ຫ້າຊອງ ຈັ່ງເຮົາຊື້.
ຮະ? ປູກແລ້ວ.
ໃນໜຶ່ງຖົງໜຶ່ງກໍນ້ອຍໆເດ້.
ໂດຍ.
20 ປາຍໃນ.
ກະແຕກ ກະແຕກຢູ່ເດ້ ເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍໃສ່ 5 ເມັດກະຂຶ້ນ 5 ເມັດຢູ່.
ຫາກໃນຂອງເພິ່ນນີ້ແບບປູກແລ້ວກໍອອກ.
ມັນເກສອນແດງເດີ.
ເກສອນແດງບໍ່ມີ ໄດ້ຈັກຖົງບຸ ອັນອີຫຍັງ ລູກສອນແດງນະ. ມັນມີຢູ່ແຕ່ເປັນໝາກຖົ່ວພຸ່ມ.
ໂດຍ.
ໝາກຖົ່ວຄ້າງນະເບິດປານຕິ ແຕ່ໂຕນີ້ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໜ່ວຍນັ້ນບໍ່ ຫາກເບິ່ງໃນຮູບນະວ່າງາມຢູ່. ຈະໄດ້ຄືວ່າໄດ້ໄປດຳນາຈ້າງມາ. ໄປຈັກມື້?
ໄປສອງມື້.
ໄກບໍ່ຈາກນີ້ໄປ?
ກໍໄປຢູ່ ຜູ້ຮູ້ຈັກກັບອັນ
ຍ່າງໄປບໍ່ ຄືຂີ່ລົດເຂົາມາ?
ຂີ່ລົດ.
ເຂົາມາເອົາບໍ່?
ຂີ່ລົດອັນມໍເຕີໄຊແຫຼະໄປ.
ໄປກັບໃຜ?
ໄປມື້ນັ້ນຫຼາຍຄົນຢູ່ເດ້ ນ້ອງສາວຂ້ອຍແດ່ ແລ້ວກະສະດວງ ນ້ອງທົງ ສີ່ຄົນໄປ.
ໂອ້ ໄປ
ພຸ້ນແຫຼະ ເຊໂນພຸ້ນ.
ໂອ້ ເມືອເຊໂນພຸ້ນ. ເອົ້າ ເມືອເຊໂນແລ້ວຄືບໍ່ເມືອຮອດນາເຮົາ?
ອ້າວ ບໍ່ຮູ້ທາງຊິໄປເນາະ.
ນາໃຜເຊໂນອະ?
ຮະ?
ໂທລະສັບຂອງເຈົ້າ ຂອງເຈົ້າ.
ບໍ່ ຂອງເຈົ້າຫັ້ນເດ້.
ໂອ້ ເອື້ອຍເພິ່ນໂທມາ.
ໄດ້ ພໍໄດ້.
ໄປນາໃຜນະ?
ຮະ?
ໄປນາໃຜ?
ນາຜູ້ຮູ້ຈັກຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປ ພາກັນເມືອນາເຮົານີ້ກວ່າ.
ຮະ?
ເມືອນາເຮົານີ້ໄປ.
ໃຜນ້ອຍຊິພາໄປມື້ນີ້?
ຝົນບໍ່ຕົກ. ໃຫ້ເຮືອນນ້ອງເມແລ້ວເດີ ໃຜກໍນ້ອງເມເດີປ້າ.
ໃຫ້ນ້ອງເມມາເອົາກໍໄດ້.
ໄປຊ່ອຍຈັກສອງມື້ເດີ.
ຊິໄປຢູ່.
ມື້ເທົ່າໃດເພິ່ນຈ້າງໃຫ້ເຈົ້າໄປ?
ກະ 1,500. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ.
ປ້າ ຊິແມ່ນພາເຮົາຫຼາຍແຕ່ເຊົ້າ 1,500 ວ່າຊະ. ໂອ້
150,000 ເອີ ມັນໝໍປາກເນາະ.
ໂອ້ ເມືອຮອດບໍ່? ຮອດຕະຫຼາດບໍ່?
ບໍ່ ບ່ອນນັ້ນເດ້ ບ່ອນນັ້ນ ອີຫຍັງ ບ່ອນນັ້ນ ເຂົາຂາຍປີ້ງໄກ່ໂຮງຮຽນນັ້ນ ແລ້ວກະລົງມາທາງນີ້.
ໂອ້ ທາງແບງ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ພາກັນເມືອແຫຼະ ມາ ເມືອຮອດແຕ່ເຊົ້າບໍ່?
ກະບໍ່ໄດ້ເຊົ້າເດ້ ໄປກະສວຍເຕີບ. ທາງມັນໄກເນາະ. ເຮົາກະໄປແຕ່ເຊົ້າຢູ່ແລ້ວ 7 ໂມງຫັ້ນແຫຼະ ເພື່ອຂີ່ລົດ.
ແຕ່ວ່າບັດມາໄດ້ຈັກໂມງບັດນີ້?
ບັດມາກະ 4 ໂມງ ຊຸມຂ້ອຍກໍຂຶ້ນແລ້ວ. ບໍ່ຮູ້ເດ້ ອັນ ໄປທາງເຮືອນສາວບຸນ ບ້ານ
ຮູ້ຈັກເພິ່ນໄດ້ຈັ່ງໃດຈັ່ງໄປ?
ນ້ອງສາວຮູ້ ແບບວ່າພີ່ຍະ ເພິ່ນພີ່ນ້ອງຫ່າງໆຫັ້ນນະ. ແລ້ວມັນນີ້ກໍເລີຍໄປ
ເພິ່ນເລີຍໂທມາເອົາ.
ເອີ ມັນນີ້ກໍນ້ອງກໍຢູ່ ມັນນີ້ກໍມີຜູ້ຂັບລົດ ກໍເລີຍໄດ້ໄປ. ເອົ້າ ເອົ້າ ເອົ້າ.
ໂອ້ ຄັນເມືອນຳເຮົາພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາໃຫ້ນອນຄືນເດ້ ສອງມື້.
ນອນເຮືອນກັບປ້າບໍ່ກົບເລີຍເນາະ.
ຢາກທ່ຽວມາກໍທ່ຽວ ຄັນຝົນບໍ່ຕົກ.
ຈັ່ງວ່າລະ ນຳເມມາເອົາປ້າ ປ້າໄປເດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃຫ້ອັນຊ່າງເພິ່ນຕິດກະເບື້ອງອີ່ຫຍັງແລ້ວກ່ອນ.
ທັນໄດ້ແລ້ວອະ?
ຍັງຢູ່ ບໍ່ ເພິ່ນຍັງເກັບສີຢູ່ ກະເບື້ອງນະຕິດແລ້ວແລ້ວ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າຍັງອັນສີ ຍັງສີ ຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງເກັບສີເກັບຫຍັງຢູ່.
ເພິ່ນທາສີຫຍັງນະເຮືອນເພິ່ນ?
ກໍອອກສີເທົາໆ ເທົາໆ ນັ້ນ ບໍ່ຈັກຄຳບອກ ກໍງາມຢູ່.
ສີເທົາໆ ສີເທົາໆ ມັນອອກສີທະເລບໍ່?
ບໍ່ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເບິ່ງບໍ່ໃນຄລິບ? ເຮົາບໍ່ຈັກຄຳບອກໄດ໋.
ວ່າສີບຸຫຼີກໍບໍ່ແມ່ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ໂອ້ຍ ເຈົ້າໄປເບິ່ງຂອງແທ້ແຮງງາມໄດ໋ນະ.
ສະບອກ
ງາມເດີ.
ຂ້ອຍເບິ່ງນຳສາວຫຼ້າ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ສາວຫຼ້າເປີດໃຫ້ເບິ່ງມັນ.
ວ່າຊິແວະມາຫຼິ້ນນຳເຈົ້າຫຼາຍມື້ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ມາ.
ຍັງວ່າແລ້ວ ເຂົາວ່າສາວບຸນໄປທາງໃດເນາະ ດຳນາບໍ່ເນາະ.
ດຽວເບິ່ງຝົນຕົກ ໃຜຊິກ້າເຂົ້າມາທາງ.
ມື້ນັ້ນຂ້ອຍເຫັນ ຄືວ່າ
ໃສ
ຄົນດຳນາຄືຫຼາຍແທ້ ນາເຈົ້າບໍ່ມື້ນະ?
ໃສ?
ເຂົາເບິ່ງຄລິບເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ອັນນຳສາວບຸນ ນຳສາວແຫຼມ.
ສາມສີ່ຄົນແລ້ວເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຄົນເຮັດວຽກ. ຈ້າງເຂົາໄດ້ມື້ດຽວ.
ໂອ້
ເອີຍ ຜູ້ໃດຜູ້ດຽວ ລາວມາໃຫ້ສີ່ຫ້າມື້. ລະເຂົາມາໃຫ້ສີ່ຫ້າມື້.
ຢ່າບອກໄດ້ວ່າມີປີງນະ.
ບໍ່ນະ ເຮົາບໍ່
ມີປີງ ແລ້ວປ້ານັ່ງຄູ່
ເຮັດແນວໃດ? ຄັນປີງຈັບແລ້ວຊິເຮັດແນວໃດ?
ວ້າຍ ໄປບໍ່ເປັນນີ້ແຫຼະ.
ອ້າວ ໃຄຢູ່ໄປບໍ່ເປັນ ບໍ່ລົ້ມຕຶ້ມລົງພໍ່ເກົ່າວະ ຢ້ານບໍ່ເຈົ້າກໍໄດ້.
ຢ້ານນະ ປີງນະ ຂ້ອຍຢ້ານ ນ້ຳບົ້ງເຮົາ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢ້ານ ປີງຂ້ອຍຢ້ານແໝ.
ບໍ່ ຢູ່ນາເຮົາບໍ່ມີປີງ.
ແຕ່ແນ່ວ່າມີປີງນະ ປ້າໄປ ປ້ານັ່ງຄັນເດ້.
ມັນບໍ່ແມ່ນ
ຊິໄດ້ໄປຄຸມເດ້ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ.
<laughs> ມັນບໍ່ແມ່ນນາ ຄັນວ່າອັນມີປີງນະ ມັນຊິເປັນນາມີນ້ຳຄຳເດ້ປ້າ. ນ້ຳບໍ່ແຫ້ງຈັກເທື່ອຫັ້ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ນາເຮົາແຫຼະ ເດືອນ 11 12 ກໍນ້ຳແຫ້ງໂລດເນາະ ໄຮ່ນາ. ບໍ່ມີ ມີກໍຢູ່ຫ້ວຍຢູ່ຮ່ອງ ພວກເຮົາກໍໃຜຊິໄປລົງໃກ້ມັນ.
ໂດຍ ຢ້ານວ່າເອີຍ ຕ້ອງຖາມກ່ອນເດ້ ໄປມີນາ ລາງຄົນກໍຕົວະເດ້ ລາງຄົນເຂົາຢາກໄດ້ຄົນໄປ
ນີ້ຂະໜາດນາຍແອຊ່າງເຮັດເຮືອນນ້ອງເມນະ ລາວມີປີງ ຄັນວ່າເຮົາເປັ່ງນ້ຳອອກເບິດແລ້ວ ເຮັດເປັນຂີ້ຕົມນະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມາ ລາວໄປຈັບນາ ລາວແຮ່ງມີປີງແລ້ວບໍ່.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ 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 ເອົາ
ມຶນ
ເອົາ <laughs> ໂອ້ຍ ຢ້ານຍ່າງຕາມກົກເສົາເດ້. ລູກສາວດວງ
ໂຕຂີ້ມຶນມາມື້ນີ້.
ແອວ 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 ແອວ
ມັນຈະຕາຍແລ້ວ ໝານ້ອຍ ເຈົ້າກອດຄໍມັນ. ເອົາ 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 ກະປ່ອຍ ກະປ່ອຍເລີຍລູກ.
ຕົກເດີ.
ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ
ຕົກເດີ ຕົກເດີ. ໂອ້ໂຫ ຕາຍແລ້ວ ໝານ້ອຍຊິຕາຍບັດນີ້ແລ້ວ. ໂຕນັ້ນກໍຫຶນຢູ່.
ນັ່ງລົງ.
ໂອ້ ພາກັນເມືອດຳຢູ່ເຊໂນສອງມື້ເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ. ໄປກັບ.
ເຮົາ ຄັນວ່າທາງງ່າຍຊີ້ນະ ອອກມາ ຄັນວ່າອອກມາແຕ່ນາເຮົາ <laughs> ຢ່າລາວ ປ່ອຍລາວ ປ່ອຍລາວ ປ່ອຍລາວ. ຄັນສົມມຸດວ່າອອກມາແຕ່ນາເຮົາ ຮອດພີ້ກໍຊິປະມານ 6 ໂມງ ຄັນອອກມາແຕ່ນາ 5 ໂມງຄ່ະ.
ອໍ
ຄັນຝົນບໍ່ຕົກນະ ມັນກະສະບາຍຢູ່ ຄັນຝົນຕົກມັນກະຍາກນະ.
ທາງຄືແບບທາງໃນບ້ານນີ້ບໍ່?
ໄປຮອດເຊໂນແລ້ວກໍຄັນໄປຮອດຫັ້ນ ມັນຊິມີທາງລ້ຽວລົງໄປ ມັນກໍຊິທາງໄປນາ ມັນກໍຊິຄືທາງເຮົາເຂົ້າປ່ານີ້ແຫຼະ.
ໄປຮອດຕະຫຼາດອັນນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງລ້ຽວທາງນີ້ຕິ.
ສົມມຸດຮອດຕະຫຼາດແລ້ວກໍໂທເອົາ ຊິມາລັດເອົາ. ມາລັດເອົາຢູ່ເຊໂນຊີ້ນະ ແລ້ວກໍຊິພາທົ່ງພາທ່າໄປເລີຍ.
ໃຊ່ບໍ່? ນ້ອງເມຮູ້ທາງ
ໄປນານະບໍ່ຮູ້ ຮູ້ແຕ່ໄປເຮືອນ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າໄປນານີ້ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ ເພິ່ນຢາກໄປເດ້ ນັ້ນແຫຼະຊິພາເພິ່ນໄປ.
ໂດຍ.
ພາໄປປ່ອຍປູ ປ່ອຍແມ່ອັນນັ້ນອອກອີທົ່ງອີທ່າ
<laughs>
ຫາໜໍ່ໄມ້ເລາະຫ້ວຍເລາະຮ່ອງ.
อยากไปอยู่
คันไป คันเฮาบ่อยากนอนก็ท่ຽວเອົາ ແຕ່ວ່າມັນກະທາງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັນຝົນບໍ່ຕົກນະທ່ຽວໄດ້ ຢ້ານແຕ່ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະໄປຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຖຽງເຮົານີ້ ປ້າ ເຫັນແຕ່ຮູປ່ອງໆ ປ້າເອີຍ.
ແຕ່ວ່າ
ຈັກມັນຫຍັງ ມັນຫຍັງ <laughs> ເຮົາໄປເຮົາຈົນວ່າ ຍາມດຳນາເນາະ.
ອັນໜ້າລາວກໍຍັງຢູ່ໄດ້.
ຢູ່ກໍຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ ຢູ່ແບບໝຸ່ນ ເຂົາຄືໝຸ່ນປ່າ ເຫັນແລ້ວເຫັນແຕ່ຮູປ່ອງ.
ໂອ້
ຄືຕູບເຈົ້າຫັ້ນນະ ຕູບເກົ່າ
ຕູບເກົ່າຮະ. ອັນເດມາ
ໄປໃສຊະລະ?
ມື້ວານນີ້ພາກັນເຮັດອັນນັ້ນ ອັນໂຕ່ງນ້ຳນີ້ ອັນນັ້ນກັບອັນນັ້ນກັບອັນຖັງບໍ່ສາມັກຄີກັນ ຍາມຝົນຕົກ ພຸ້ນຕົກພຸ້ນນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ຕົກ.
ໄດ້ເຮັດໃໝ່ບັດນີ້
ເຮັດໃໝ່.
ໂອ້ ໄດ້ຫຍັງເນາະ? ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຕາຢ້ານແທ້. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າຊິໄປ
ຍັງຊິໄປຍິງຫຍັງຫັ້ນນະ?
ໄປເຈາະປານາງ.
ເຈົ້າໄປຢືມໃຜມາ?
ຂອງເຮົາ.
ໂອ້ ເທົ່າໃດເຈົ້າຊື້ນີ້?
2000 ປາຍ.
ໂອ້
2800.
ໄປຊີ້ຫຍັງບັດນີ້?
ເອົາມາເຮັດເຮືອນຫັ້ນແຫຼະ. ເວລາເຮັດເຮືອນກໍໃຊ້ເນີ້ຍເດ້.
ຂ້ອຍເຮັດເຮືອນຂ້ອຍ ຂ້ອຍຊິມາຢືມ.
ເວລາເຮົາກະແທກປູນຫຍັງເດ້. ມັນເປັນແນວລຸ້ນກະແທກນະ ມັນຈະ 2800.
ແບບເຮົາຊີ້ນີ້ນຳ.
ແມ່ນ.
ຊິໄປໃສຫານີ້?
ເອົາ ເຮົາເຫັນລົດຂຸດນະ ກໍເລີຍມາແວ່.
ກໍເລີຍແວ່ເບິ່ງ.
ບໍ່ໄດ້ແວ່ນີ້ນີ້ ໃຈຂາດເດ້. ແຕ່ລະມື້
ມາແວ່ເບິ່ງພີ້ ມານັ່ງພີ້ ເຈົ້າກໍໄດ້ຢູ່ພຸ້ນ ມັນບໍ່ເຫັນ ມັນບໍ່ເຂົ້າກ້ອງເດ້.
ຄົງບໍ່ໄດ້ມີ.
ຄະແນນບໍ່ໄດ້ແວ່ນີ້ນີ້ ໃຈຂາດ.
ເຮົາເຈາະເມື່ອກີ້.
ບໍ່ ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນນີ້ຫຼືຢູ່ເຮືອນນະ?
ຢູ່ນີ້.
ຢູ່ນີ້.
ເດ້ ສາລາເຮົານີ້ ເຮົາລ້າງສະອາດໝົດເລີຍເດ້.
ວ່າຊິໄປເບິ່ງຢູ່.
ໄປ
ແລ້ວຊິໄປເດ້.
ໄປກິນເຂົ້າກັນເດີ.
ແລ້ວຊິໄປແວະເຮືອນເຈົ້າ ຊິໄປເບິ່ງຖັງເບິ່ງຖິງ. ວ້າຍ ອີຫຼ້າ ເບິ່ງໆ ເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ກິນ ມາຄືຂະໜົມຄືຍັງຄ້າງຢູ່.
ແມ່ເຖົ້າ.
ແມ່ເຖົ້າ.
ໂອ້ ທາງສະຫຼະເພິ່ນ ວ້າ ລູກສາວຄົນງາມ. ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກ. ໂດຍ.
ອັນມື້ນີ້ແມ່ເອີຍ ຈະໄປເຮັດວຽກແລ້ວ ເຮົາຊິຢູ່ເຮືອນນຳແມ່ເຖົ້າ. ມື້ນີ້ມາແຕ່ເຊົ້າເນາະ.
ມາເຊົ້າ ມາເຊົ້າແລ້ວ ມາສວຍສອງມື້ ມາສວຍຕະຫຼອດ. ອ່ະລູກອ່ະ ປ້ານ້ອງນຳ.
ແຕ່ວ່າຊິມາຫາປ້າມື້ໃດກໍຝົນຕົກ.
ນ້ອງ
ນ້ອງໃຫຍ່ວະ? ອ່ະ ນ້ອງໃຫຍ່
ນ້ອງໃຫຍ່ຂອງລະ ໃຫ້ປ້ານາງ
ໃຫ້ປ້ານາງທ້ອງໃຫຍ່
ເບິດແລ້ວເດ້ ເດັກນ້ອຍກິນເບິດແລ້ວເດ້.
ມາແມ່ແກະໃຫ້ລູກ.
ເອົາ ພໍດີແລ້ວ ດຽວຂ້ອຍຊິໄປເບິ່ງ. ຈະໄດ້ແນວແມ່ເນາະ.
ແມ່ແນວແມ່ຂະໜາດນັ້ນ ມັນກໍຄືແມ່
ມັນຄືແມ່.
ນັກຮ້ອງກໍຢູ່ນີ້.
ເຊັ່ນ ອັນນັ້ນເດີ ນັ້ນເດີ.
ຢ້ຽມບໍ່.
ເພິ່ນມັກເພງຫັ້ນເດີ ເດີເດ້.
ແວະມາຢ້ຽມປ້ານາງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ເມື່ອວານນີ້ຝົນບໍ່ຕົກເນາະ ເມື່ອຄືນນີ້ເນາະ.
ມັນແຫ້ງແລ້ວ ຂ້ອຍຈັ່ງກ້າເຂົ້າມາ.
ໂອ້ຍ ເບິ່ງສາວຫຼ້າຂັບລົດແຕ່ລະມື້ນະ
ເກຍຊ້າຍເກຍຂວາຢູ່ກະ.
ໄປເຮັດເຈົ້າວ່າເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າກໍໄດ້ ຂະໜາດຂ້ອຍປານນີ້ຍັງບໍ່ລອດເຈົ້າ.
ຖາມປ້ານາງ ຖາມປ້ານາງ.
ເລີຍ
ແຕ່ລະຄົນເຂົານັ້ນ
ຂີ້ດິນນີ້ຄິດວ່າເຕັມມາເລີຍນະ.
ລົດໃຫຍ່ເດ້ເນາະ ມື້ນັ້ນເນາະ ມັນຜັນເຂົ້າໄປ ໂອ້ຍ.
ທາງພັດທາງແດງເນາະ ຂີ້ດິນ
ມັນໜຽວ ມັນຕິດລົດມານຳ ເອົາເຂົ້າເຮືອນໄປໄດ້ກໍເປັນກຳ.
ວ່າມັນເປັນດິນແດງ ແຕ່ວ່າມັນເປັນດິນດາກເນາະ.
ເອົາໄປປັ້ນກັນ.
ພາສາລະ ຂ້ອຍຊິເຂົ້າໄປເຮືອນເຈົ້າ ໄປອັບເດດເບິ່ງກ່ອນ ໄປເບິ່ງກະທັງກ່ອນ.
ແມ່ນເດ້.
ເອີ ເຈົ້າ ເພາະກະທັງອັນຕັ້ງຢູ່ໝ່ອງເກົ່າ ເພາະວ່າຍັງປ່ຽນບໍ່ໄດ້ ນ້ຳເຕັມຢູ່ເດ້.
ໂອ້ ໄປຊິໄປປ່ຽນ.
ໂອ້ ໃຫ້ແມ່ກິນ ຂອບໃຈເດີ.
ແພງແມ່.
ໂອ້ຍ ແພງແມ່ເລີຍ. ຂອບໃຈເດີ.
ໄດ້ປ້ານະບໍ່ແພງບໍ່
ໄດ້ລູກສາວງາມ.
ບໍ່ ບໍ່.
ສາວຈະມາແວ່ປ້າເດີລະ ມານີ້.
ເມື່ອຄືນນີ້ເປັນຫ່ວງປ້ານາງ.
ເປັນໄດ້
ແມ່ໄປເບິ່ງປ້ານາງ ປ້ານາງນອນກັບໃຜວະ?
ອັນນີ້ນະ ມາເປັນລູກປ້ານາງຊະ ມານອນນຳປ້ານາງຊະ.
ຈັກໜ້ອຍເຈົ້າຊິໄປຖີບປ້ານາງອອກຈາກມັນນອນ ມັນນອນກວ້າງເດ້ ໝູນຕິວໆໆ.
ມາບໍ່ ມານອນເປັນໝູ່ປ້ານາງນີ້ລະ. ຫຶ ມາບໍ່? ເຮີ້ຍ ມາເສີຍໄດ້. ແມ່ເຈົ້າບໍ່ມາໄດ໋ ໃຫ້ເຈົ້າມາຜູ້ດຽວ ມາບໍ່?
ເອົ້າ ມັນຢູ່ໃກ້ໆ ມັນຍ່າງເມືອກ່ອນ.
ບັດຢາກເມືອ ຕື່ນລອຍເມືອ.
ເອີ ພໍດີແຫຼະ ປ້າຫາອີກ.
ພໍດີປ້ານາງນີ້ຊັກ ຊັກຜ້າຫົ່ມມານອນເລີຍ.
ໂອເຄ ສະຄລິບນີ້ຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ແວະມາທາງເຮືອນປ້ານາງມື້ນີ້ ແວະມາຢ້ຽມຢາມລາວພີ້. ແຕ່ດົນໆມາຢ້ຽມເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບກ່ອນ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ຊິແວະໄປທາງເຮືອນສາວຫຼ້າກ່ອນ. ຄລິບນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມເບິ່ງຄລິບ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີ.